ฮะ น้ำมะนาว
นั่งกับพูดเบิด โดย
ฝากกำลังใจให้บ่าวไก่หน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
โดยสบายดีครับใจเจล่ะ
ฝากกำลัง ฝากกำลังใจ ในการที่เพิ่นเฮ็ดคลิปแหน่
โดย สบายดีพี่น้อง สบายดีสุหมองสุบอนเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ ไก่สิไปเฮือนหมู่เนาะก็คือเฮือนเสี่ยวแหละพี่น้อง เฮือนเสี่ยว เพิ่นมีงานบุญประจำปีเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเนาะมื้อนี้ เสี่ยวคนที่ไก่ไปนำ ตอนบุญไอ้ ที่มีรถเครื่องเสียงแหละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นเอิ้นไปกินซี้นเพิ่นว่า กินข้าวเด้อเฮ้ยว่าซั่นเป็นประเพณีของบ้านเฮาเนาะถ้ามีบุญมีงานประจำปีนี่ บ้านเฮาก็สิรวมตัวไปกินซี้นเนาะกินซี้นกินข้าวปุ้นกินหลายอย่างนะในงานบุญเนาะพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือแบบ ก็สิพบปะสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง อ่าผิดพลาดประการใดคือว่าบ่สุภาพอันใดก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับขอบใจหลายๆเด้อ
เด้ เจ้าอยู่ไสเด่นน่ะอยู่ในลาวน่ะอยู่ชั้นเทิงชั้นสองเพิ่น
กับข้าวกับน้ำ
ขึ้นมาหาเฮารถว่าซั่น
มาฮอดเรือนเสี่ยวแล้วพี่น้อง
ขึ้นเพื่อจะไปฮอดก่อน
นี่แหละมาเรือนเสี่ยวดอก
มันยังอยู่บริหารตอนน่ะ
สวัสดี ไก่ มานั่งกับอาจารย์เก่าเลยพี่น้อง
บริหารก็ได้มันมีห้องเลขาอยู่
นี่อาจารย์เก่าเฮาเอง
มีเลขาอยู่ ไปเพื่อที่เขาไปฮอด
อาจารย์เคยสอนเฮา
ผ่านเลขาซะก่อนติดต่อหาเขาได้หรือบ่ได้
กินข้าวกับเพิ่นเลยไก่ กินข้าวกับผู้ใหญ่
อยู่ห้องแอร์หมดแล้วมัน
แล้วพี่น้องเฮือนเสี่ยว เสี่ยวที่มี รถเครื่องเสียงอะไรพี่น้อง บริเวณเนาะ มีงาน งานประจำปีบุญกุ้มเขาพี่น้องนะ เดี๋ยวการที่ลงวัดก่อน เขามาฮอดวัดแล้วพี่น้อง เอ้ย มาพอเจ๊กับเรามาขายเครื่องอยู่พี่บ่ มีงานเบื่อไปแรง
มีติ
ฮะ
บ่ฮู้
วงยัง
ฮู้แต่ว่ามาขาย
<laughs> อ่าคืองามแท้เจ๊
เจ้
สวัสดีจ้า
เจ้มึงขายยังแน่ละ
สวัสดีพี่น้อง
มึงขายยังแน่แล้ว
เอ๊ะสุเจ้ากินยังนี่
เฮ้ย
กินของกับพัก
อาหารว่างจ้า
เพราะช่วงนี้โควิดก็เลยบ่กินเนื้อสัตว์
เอาละล่ะ
เออไปบอกเฮือนหมู่ข่อยขอกินมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาเมียมาอยู่อาจารย์หลัง
บ่บ่เห็น
บ่มีเมีย
มาเรียบร้อย
มือเอาเมียมา
สิเมื่อบ่
บ่ได้หาข่อยกินมาเรียบร้อยแล้ว
สิเมื่อบ่หั่นน่ะ
เออ
มึงจะไปต่อมึงอาจสิห่อ
คือมากินแต่เช้าแต่เสี่ยว
ไม่เขามีบุญมีงานเขาต้องมาแต่เนาะเฮา
เศร้าแล้วเนาะ
เอออยู่กันเฮากับเปลืองกันเฮาแล้วเนาะ
จึ้งคือว่าจึ้งข้าวเช้าข้าวเที่ยง
จึงเดี๋ยวกับ
แล้วก็มางานนี่ต่อ
หมอถามหมูมาก่อน เขาอันยิวเอลิคินขึ้นมานำอยู่เขาถิ่มพีแล้วเขาที่ลงมา
นำมึงไปแล้ว
เขาอีกคงบุญนำได้คนหลายนะ
เออเห็นบุญอยู่ในเฮือนเลย
ไอ้วันไอ้วันเอออินก็อยู่หันอ่ะ
ส่วนอินนะ
เออเอออินบ่อยู่มั้งแต่มีแต่ไอ้วันไอ้วันอยู่
บ่ได้งานบ่
จักบ่ฮู้กัน
งานแต่ในเฮือนใครเฮือนมา
จันนกหากนมาฮอด
จะมาบงบุญบ่บ่ได้มาตั้งกองบุญอยู่วัด
บ่อยู่เฮือนข่อยก็ฮู้กันปกปกติอยู่วัดเนาะ
พวกเฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่ถ้าเขามีเงินเขาไว้อยู่เฮือนถ้าบ่มีเงินเขาเฮ็ดกับบุญเขาก็สิมาไว้อยู่วัด
เออนั่นบ่
เอาลงมาตอนใดก็เอาลงมาวัด
จังแล้ว
หมื่นสามวะหรือจังใดก็ก็เคยเห็นอยู่ลืม
กองบุญเฮือนไปเฮือนมันยามเช้ามาถวายยามเช้า
เออนั่นน่ะ
เจ้
เบิดมื้อ
ขาเจ้าคือขาวทำไมนี่วะ
ไม่ใช่
มึงเด้อขอ
โอ๊ยไปซูมเดี๋ยวมึง
อ่าสุดขาวนางมาในเมชี่มานี่เป็นเมชี่ไปเลย
แม่นต้องสำรวมนะคะ เข้าวัดเข้าวา
เออ
จ้าขนาดกระเทยยังรู้จักสำรวมนะจ๊ะ
มันลูกสาวได้หัวโปกหัวโลก
ลูกสาวด้วยจ้ะ
ใส่กันยังเขาเอิ้นยังผ้าใบหรือยัง
ก็ได้เกิดงานที่นอก
อ่าคือได้เกือบงามใช่ไหม
คุณแม่น่ะใส่อีแตะจาก
ถ้าเราเบิ่งเกือบสาวจ่อยมึงเด้อ
โอ้ยอย่าไปซ่องเถอะทุ่งเท่าคนละสี
สังเกตทุ่งเท้าพี่น้อง
ได้มาได้
สีขาว
ฮะ
นางถอดขึ้นไปข้างใน
นี่ในเมือง
สวย
เขาฝากมาให้มันติดเกิด
เปล่า
เป๊ะแท้
สวยอยากได้แบบนี้แหละ
เฮ้ยจ่อย
หาซื้อบ่มี
บ่ว่าทุ่งเท้าเจ้าน่ะคือสายสีนั่น
น้ำเห็นหูเห็นหู
แต่งตัวแต่ตีห้า
เมื่อยเด้
สีขาวนะสวย
ยังครบสุดเลยว่าต้องเจ้าละสี
เออ
มัน
เออ
คือได้เกิด
ดาว มี เอฟ ซี โทรมาหาอ้ายว่าบ่าวดาวสิเอาเมียหรือบ่ซะสิแต่งงานแล้วบ่ซะ
โอ้ยข่าวสิเย็นเบิดละบาดนี้
บ่ดาว
ใส่
ฮะ
พังไป
จานไหน
ฮะ
พังไปพังไป
ทางไป
ฮอดมือจังว่า
ดาวฉันก็มารู้เลยฉันก็มารู้จากปากเธอฉันมากฉันรู้เรื่องรู้จัก เอฟ ซี ทั้งนั้น
เออ
อ๋อฉันไม่รู้ฉันมาถามฉัน
เออคอยกับฮู้กัน
หากว่ามีใครมาถามกูแล้วก็กี่เรื่องเฮาน่ะบ่ทันไหวจังนะเขาเจ้ากู
คือการให้กับบริษัท
เออ
เขาเจ้าฮู้บ่ได้เฮาน่ะบ่ทันไหวจัง
อะไรคือฮู้ว่ะไก่ยังบ่ฮู้แล้วว่ะสิแม่นแต่ว่าว่ะ
นางก็ได้ตอบตอบโอ้ยมันสิเอาไผมันเฮ็ดบ่เป็นดอกว่ะ
<laughs>
มันยุ่งกับไผว่ะมันเกี่ยวก็สดหน่อยว่ะ
สีบ่เป็นดอก
คันลูกสาวนี่บ่เหลือเมื่อคืนนี่เมื่อกันสองคนได้กับบักเทินย่างเมื่อ
มันเมียนกันเลยดิ
กลางคืนไอ้บอยเพิ่นเมื่อเดือกแต่ได้เมื่อคืน
น้องเป้ากัน
ย่างเมื่อนำกันกับบักเทิน
ย่างบ่
ย่างเมื่
ย่างเหอะ
รถมันไปใช่จ้ะ
กันยำกันถ้า
เบิ่นจากย่างใช่ป่ะสิเปลี่ยนบรรยากาศใช่ป่ะ
ได้แต่บ้านจะหลุดนะ
<laughs>
เขาอะไรเออ
เขาไหวอม
ป้าค่อยกินงานเฮ้ยอันนี้เขากอดกันแต่ว่าอับปกหมวก
นางบอกว่าหันมาพี่กูหันมาหาลาบนี่ลาบสเปรย์ให้
อ่า
นางบอกว่านางย่างออกไปกับผู้ชายนั้น
อ่า
แต่บัดนี้ไม่มอไซค์สวนมาแล้วนางน่ะอายคนนางก็เลยเอาหมวกน่ะปกหน้าไว้
อ๋อ
นางอาย
อ๋อนางว่าแบบนี้
เออเพราะว่านางน่ะกอดการย่างกอดการออกไปแค่นี้โอ๊ยกูเหมือนเป็นหลามมึงเลย
อะไรมานำเซยบ่อยๆนะ
มาเ
ไหว
อ่าเดี๋ยวก่อนสิพาพี่น้องย่างรอบๆเนาะอยู่บริเวณแถววัดเนาะก็เพิ่นสร้างนี่ก็ท่านยังบ่ทันเสร็จเสร็จสมบูรณ์นี่แหละพี่น้องบุญกุมเขาก็สิมีกองเขาเนาะพี่น้องกองเขาเปลือกพี่น้องกองเขาใหญ่ เดี๋ยวไหว้พระก่อนเด้อพี่น้อง ไก่ก็ไหว้พระเป็นที่ที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็น ปุกเสี่ยงซี่เนาะพี่น้อง เป็นงูพี่น้องเนี่ย งูหยังนะไก่ก็ลืมนะเพิ่นบอกเคยบอกให้ไก่ฟังอยู่เนาะคลิปก่อน งูในหนอง อันนี้วัดว่าอารามบ้านนาห้องไผ่เนาะพี่น้อง บ้านนาห้องไผ่เมืองไซบูทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็เป็นบ้านใกล้เคียงกับบ้านไก่อยู่เนี่ยบ้านนาโมงครับพี่น้อง ห่างกันประมาณ สองเนาะสองกิโลเมตร สองลักเนาะหรือว่าบ้านเฮา บ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องไหม
อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่คลิปเฮาบ่ได้เอิ้น
<laughs>
ยังกินกระเบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง
ส่วนไก่กินแล้วพี่น้องกินมาเดือนหมู
เบิ่ง
กินครับพี่น้อง
แต่กินยังงามเนาะเจ๊เนี่ย
แต่งตัวสวยๆมานั่งรอ
สุด สุดมะลิคริสต์มาสนะจอ ซื้อมาหรือเขาฝากมาเจ๊ ซื้ออ่ะเออ
หมกสามอันหาพันกิ
ฮะ เท่าไหร่นะ
สามอันหาพันกิ
หามันหยิบ เออ
ของเวีย
ลืมให้กับเบิ่งกับข้าว
ตอนแรกนะเป็นเลือดพี่น้องเอ้ยก็เลยหันไปขัวมาใหม่
อ๋อ เพิ่นบ่กินดิบพี่น้อง
กินอยู่ดิบนั่นแต่ว่าบ่ใส่เลือด
อ๋อ กินบ่ใส่เลือดอะ
มึงต้องมึงวางย่างข้าวเย็นน่ะ เย็นร้อนกับเบิร์ดกูเห็นนะ
อ่า สงสัยหิวอีหลีพี่น้องเอ้ย หิวอีหลีเนี่ย
ทั้งเพกถ้วยนี่
เออ
ซ่อนกันนี่ก็มันเบิด
ข้าวอันลมพัดจนแข็งไอ้บอยกินได้เฉยพี่น้อง หิวแท้นี่
หิวจริง
หิวจริงอันนี้
ถ้าผมยาว สวยเหมือนสาว
ป้า
มามาข้ามนี่เลย มาก็มา
ว่าจะคุณไปกินอยู่เมืองอยู่
บ่บ่บักที่ปู บักตัวเด้ตุน่ะ จูคันมาแตกผมตัวจุงกูเลยเด้เมื่อเลย
ข้าวปุ้นมาเพิ่มพี่น้อง
เขาอยู่ตลาดอาจารย์นะกินครับ
จังว่าแล้วก็จังว่าสำเร็จบอกมากินก่อนผ่าบ่ก่อนไปเงินนั่งนั่นก่อนไปเลยบ่ได้
อันนั้นได้สะ เบิ่งคอยสิเอาจานมาใส่แก้วเขายังเอามันหลัง
นั่ง
ป้าคือนำเข้มข้น
นั่งพิวได้เห็น
สั่งไปแจ่วหวานเนาะ
เขาเอาถ้วยก่อน
นะถ้วยพี่พี่จานอยู่พี่นะ
ใช่ป่ะเจ๊
ตัวจานใช่ถ้วยเข้าก็ได้แล้วก็ยาก
บ่เออใส่เลย
นี่ได้เอาพักออกนี่ก็ใส่นี่ดูเรื่องมากคนย่างไรเถื่ออะไรที่
นะลูกหลาน
บ่แล้วเถื่อกันนั้น
บ่ถ้วยมีอยู่จานพักก็มีอยู่นี่
ที่ใส่ข้าวปุ้นมันเฮ็ดแก้วนี่นะคะ
เออมาแกวานยังพัน
เข้มข้นเลยเนาะ
ยัง
ข้าวปุ้นอยากข้าวปุ้น
เออว้าว
ว่าลูกหลานจะไม่ได้กินกับคุณแล้ว
ญาติลูกหลานบ่ได้กิน
ซื้อมาหาเขาแล้ว
ซื้อมาหาปฏิบ่ได้กินกูก็ยอมแล้วอ่ะ
เขาไปกินกับยาเด้อกูว่ามันไปกินเด้อว่ะ แต่ลูกเขาเด้อว่ะ หลานก็แต่แท้เด้อว่ะ
เบิดกูโอนเลย
จังว่าจูเขานี่แหละจังว่าคันจูนี่ดันคันจูนี่บ่ได้เดี๋ยวกูเสียใจอยู่เบิดปีว่ะ
โดยขอบคุณค่ะ
อยู่ใช้นะ
ใจเด้อ
ไหน
อยู่ใช้เพิ่นบ้านเพิ่น
อ๋อ
นาเอื้อย
ให้ปัง
เอื้อยผู้นั้น
บ่เออนางห้อยปัง
มันนากูปังนะหัวค่ำแหละ
เออๆๆบ้านบ่าวพง
โดย
นางหัวข้ามบ้าน
บ้านก็ไปนะเขาข้าม
กูนางไปสิคิวบ่หำ
โดย
เอายาบักอันนั้นใส่เศร้า
มันเริ่มนี่เศร้าเลยได้ไหมลงอะไรนี่
บ่
โดย ตะกี้ไลายกว่านี้ดิ
บ่
แต่เป็นแผ่นเป็น
นั่งกูจะได้ได้ลูกสาวอยู่
น้ำมันน่ะลอย โอ้ยนั่นเขาบ่มี
ขอบใจหลายๆแม่ แต่ ตะกี้เพิ่นว่าสิไปกินเฮือนบ่ได้
บ่เออไปกินเลยแหละ
ญาติกูเสีย
รับต้อนอยู่แล้วฮะเว้ย
อืมโดยโดย
พี่น้องมากินกันแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
สาวเห็ดจักรชัยหน่อยย่ำบ่ถือปาก
ไผเห็ดคำผิวบ่เห็ด
คำพิว
เห็ดได้ยากหลายเห็ดต้องทำแบบ
เป็นอยู่เพื่อนนะคำผิวนะ
นั่งคำพิวอยู่เฮื
เออโดย
ต้อนเขา
ยังเสียเกิดกันเออเสียเกิด
พักพักนี่แหละสิเอาบ่สิเอาน้ำบ่ ไปโซทั้งนั้นน้ำชุบพักนี่
อ๋อแบบแบบพันก็มีนะเจ๊
อ้าวตักใส่ถ้วยพักนะ
เออแบบพัน
ถูเอาไปคุณนี่
เอาจานสักคนเลยเอาจานตั้งสักก่อนทั้งบุญแล้วก็ใส่จาน ใส่มาใส่
แซ่บ
ใส่จานเขาเจ้าก็มี
แซ่บบ่เออกิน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 บุญหน้าข้าวไฟ
บ่ได้สนเลยจริงคันว่าแซ่บเนี่ย
บุญหน้าข้าวไฟ โอ้ยเข่าขึ้นน้อยฮะ น้ำมะนาว
นั่งกับพูดเบิดแล้วแม่
เปล่าอีก
ยังว่าได้กินด้วยเนี่ย
แม่กินหมดก่อนเนาะ
มีได้ทำตัวนี้ได้
เจ๊ จะซ่อนทำไมฉัน
เขาก็บ่ได้เห็ดหน้ามันจะเห็ดเจ
คอยกับปลาปลาในตู้เย็นขอกระดาษ โอ้ยทั้งฟิวกับเจ้ามันมีซองคอยมันมีผู้เดียว
ง่ายไปหนักคุณนะ
นี่นะเอาถั่วไปตัก
โอ้เจ๊เฮาแซ่บดีเด้อพี่น้อง
ไปคุณทั้งหก
แบ่งไปเอามานะแม่ถูกหาละ
สีปากเจ้าบ่รุดเลยเนาะแน่นอนเลย โอมยังบ่รุดเรา เออ
แซ่บบ่จ้อย เส้นมันนี่นะเจ๊เส้นใหญ่เส้นเหนียวดีเด้
คลิปนี้ก็สมมาพบกันแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์โดย
ฝากกำลังใจให้บ่าวไก่ในอยเด้อจ้าพี่น้อง
โดยสบายดีครับใจเจ๊นะ
ฝากกำลังใจ ในการที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเนี่ย
โดย บ๊ายบายสบายดีพี่น้อง